ท่านผู้ชมที่เคารพครับ และผู้ที่ได้บริจาคทรัพย์ เพื่อซื้อบูชาพระพุทธรูปองค์นี้ ส่งมาไว้ที่ถ้ำวิสุทธิมงคลสกลทวาปี เมื่อ 12 ปีที่แล้ว ผมได้เคยคุยกันกับ ผู้ที่มีปัจจัยเงินทองเยอะ เขาถามว่าที่ถ้ำนี้มีพระสงฆ์ไหม ผมบอกว่าเป็นถ้ำที่พระกรรมฐานจรไปจรมา ไม่มีพระอยู่เป็นประจำ เขาก็เลยบอกว่า งั้นก็ไม่บริจาค ตั้งใจจะบริจาคทรัพย์ซื้อพระ 100,000 บาท และเอามาไว้ที่นี่ แต่พอบอกว่าไม่ใช่เป็นวัด แต่เป็นถ้ำกรรมฐานให้พระภิกษุสงฆ์จร ก็เลยเลิก ผ่านมา 12 ปีครับ อยู่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือ และสายบุญผู้มีจิตศรัทธาต่อพระศาสนาหลายท่านได้ร่วมปัจจัยกันมา สร้างพระพุทธรูปองค์นี้แล้วก็ส่งมาที่นี่ เอาแค่ว่าอานิสงส์ที่ได้มีจิตศรัทธาอนุโมทนา ก็พ้นทุกข์พ้นโศกจากโรคภัยข้อกรรมใดๆไปแล้ว แต่นี่เป็นเจ้าของพระพุทธรูปและจะอยู่ที่นี่ หนทางขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้นะถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยที่เอาขึ้นมาได้ที่นี่ โดยคนแค่5 คน และเมื่อประดิษฐานพระพุทธรูปองค์นี้ไว้อยู่ที่แท่นที่จะเอาขึ้นวันนี้ จะมีอานิสงส์ยาวต่อเนื่องไป ผมเชื่อว่าหนึ่งคงไม่มีหน้าไหนมาขโมยหรอกครับ เพราะลำบากเหลือเกิน อันที่สองคงไม่มีใครคิดอกุศลเป็นบาปกรรม เอาระเบิดมาระเบิดพระองค์นี้หรอกครับ อันที่สามคงจะไม่มีใครเอาค้อนเอาไม้เอามีดเอาเสียมเอาก้อนหินมาขว้างพระพุทธรูปองค์นี้หรอกครับ ถ้าใครคิดทำอย่างนั้นก็ถือว่าตกนรกหมกไหมโลกันตนรกเลย เพราะเป็นรูปเคารพของพระพุทธองค์ แต่อานิสงส์ที่ผู้ที่เป็นเจ้าภาพ และผู้ที่ได้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์เป็นค่าใช้จ่าย รวมทั้งผู้ที่ขนมา 5 ท่าน และญาติพี่น้องลูกหลานเขาอีกนะครับ ยังไม่นับผู้ที่จะอนุโมทนาบุญในจากนี้ไป ถ้าเขาอนุโมทนาบุญหนึ่งครั้ง บุญนั้นตกที่เจ้าภาพหนึ่งครั้งเลย ถ้าเขาตั้งพระพุทธรูปนี้ไว้ 10 ปี 20 ปี บุญนี้จะตามส่งไม่ว่าท่านผู้นั้นจะไปอยู่ภพไหนชาติไหนภูมิไหน จะค้ำชูให้ท่านไม่ตกนรกภูมิ จะค้ำชูให้ท่านประสบแต่ความสุขกายสุขใจพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ธุรกิจหน้าที่การงานร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน จะสำเร็จลุล่วงไปสมปรารถนา ส่วนผู้ที่ ร่วมบุญ และก็เคลื่อนขนย้ายมาประดิษฐานที่นี่ อานิสงส์นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงจะติดตามตัวไปจนกว่าจะถึงพระนิพพานเหมือนกัน ผมขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่มีจิตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานะ เพราะมันหายากมาก คนมีเงินมีเยอะครับ แต่คนที่มีศรัทธาแรงกล้ามีน้อย เปรียบเหมือนดัง ในวัวตัวหนึ่ง มีขนวัวคือผู้ที่ไม่ศรัทธานะเป็นล้านล้านขน แต่ผู้ที่ศรัทธาและปฏิบัติทนุบำรุงพระศาสนานั้นนะเหมือนเขาวัว มีน้อย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเหมือนดังกับผู้ที่บริจาคทรัพย์มาหลายท่านครับ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามงั้นผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ทนุบำรุงค้ำชูพระพุทธศาสนา ต่ออายุพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี และที่สำคัญครับถ้ำแห่งนี้เนี่ยถ้าสายมูต่างๆ มาถึงมาเห็นมาสัมผัส ท่านจะไม่อยากไปที่ไหนเลย เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ผมสัมผัสเองผมเข้าใจมา10 กว่าปีแล้ว งั้นก็ขอเชิญชวนท่านใดที่มีโอกาสหน้าแล้งที่จะถึงนี้นะครับ หน้าหนาวที่จะถึงนี้มาท่องเที่ยว แล้วก็มากราบพระมาเดินป่า มาเดินอาบป่าออกกำลังกายก็จะได้ธรรมะธรรมชาติ วัฒนธรรมอารยธรรมการดำรงชีวิตของคนสกลนครว่าเป็นอย่างไง และที่สำคัญที่สุดครับหากท่านมีเวลามาไหว้พระสวดมนต์ภาวนาสักเล็กสักน้อย กุศลผลบุญนั้นจะติดตามตัวท่านตลอดไป ขอให้บุญที่ท่านได้ทำในคราครั้งนี้จงหนุนเนื่องนำส่งให้ท่าน บริวาร ธุรกิจการงาน ตลอดถึงญาติพี่น้องลูกหลาน เพื่อนสนิทมิตรสหาย และเจ้ากรรมนายเวรจงได้อนุโมทนาบุญและพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเคราะห์กรรมใดๆศัตรูหมู่มารใดๆ จงหายสิ้นไป ขอให้ท่านเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบพระคุณครับ
สาธุ